เวียนรถผมอ่ะ
ที่นี่นะให้ปังปังเจ๋งเจ๋งมาแล้วท่านผู้ชมแม่ตะเคียนที่ วัดถ้ำไม้ที่ชุมแสงเนี่ยอำเภอชุมแสงคนจะรู้อยู่แล้วแม่ตะเคียนทองสองพี่น้องเนี่ยเรียกอย่างนี้นะหรือแม่ตะเคียนทองที่นำขึ้นมาจากแม่น้ำยมเนี่ยท่านผู้ชม นะครับอันนี้ก็คือ ของแท้และของจริงผู้ชมดูนะครับนะผมจะ ไลฟ์แล้วจะให้ผู้ชมได้ชม ผมจะไม่บอกนะผมบอกของเซียงซีไปแล้วอันนี้ผมจะไม่บอกผมจะไม่พูดว่าเป็นเลขอะไร
โอ้โหมาร้อยคนได้ถูกร้อยคนยังไม่ได้ มีมีจะจะอยากได้ลาภก็ต้องมีบุญด้วย บุญเสริมมาด้วย
บุญของตัวเอง ประสบการณ์ผมมีเยอะ ในเรื่องวาสนาบุญโชคเลย ผมเคยเล่าให้ใครใครฟังเสมอ มันมี อยู่ที่หนึ่ง ผู้หญิงเนี่ยไปขาย ลอตเตอรี่มันสี่ใบ